นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งกับรายการ
วันหยุดสุดฟิน
อ่าวันนี้พามาอยู่ที่ทะเลนะครับ จะมากางเต็นท์สองวันหนึ่งคืน กางเต็นท์บอกว่าติดทะเลเลย
อืมที่หาดเทียนทะเลสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
อืมซึ่งภายในราคาเท่าไหร่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะ และถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมืออยากให้สายรีวิวติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ
หาดเทียนทะเลตั้งอยู่ที่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เป็นชายหาดเล็กๆยาวประมาณ เก้าร้อย เมตร ที่มีความเงียบสงบร่มรื่นด้วยทิวสนเป็นแนวยาว มีลักษณะเป็นหาดทรายสลับกับโขดหิน สามารถเข้ามาพักผ่อนเล่นน้ำได้ตามอัธยาศัย ที่นี่มีลานกางเต็นท์ให้บริการ โดยมีค่าใช้จ่ายคนละ หนึ่งร้อย บาท และค่ากางเต็นท์อีกเต็นท์ละ หนึ่งร้อย บาทสำหรับใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาสามารถมาเช่าที่นี่ได้ รวมถึงมีห้องอาบน้ำและห้องน้ำไว้บริการ มีไฟและปลั๊กไฟตามจุดต่างๆ มีรถเข็นสัมภาระ ถือว่าสะดวกสบายสำหรับคนที่มาเที่ยวพักผ่อนปิกนิกหรือว่ามานอนกางเต็นท์ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีบ้านพักริมทะเลหลายแบบไว้ให้บริการอีกด้วย ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไป สอง คนราคาเริ่มต้น แปดร้อย บาท สี่ คนราคาเริ่มต้น สองพันห้าร้อย บาท รวมถึงมีร้านอาหารริมทะเลและร้านคาเฟ่ไว้บริการอีกด้วย ภายในหาดจะเป็นยังไงบ้าง ตามไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะสักพาทุกคนเดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ทางเข้าค่ะฝั่งนี้ขับรถตรงมาเรื่อยๆนะคะ ฝั่งซ้ายมือของสานะก็จะเป็นร้านกาแฟนะ สามารถแวะทานตรงนี้ก่อนได้คือบรรยากาศจากที่มอดีมากเลย เป็นบ้านไม้นะแล้วก็มีต้นไม้ปกคลุม มีที่ถ่ายรูปเช็คอินเพียบเลยนะ รวมถึงฝั่งนี้ค่ะ สามารถจอดรถได้นะยาวไปเลย ถ้าจะจอดรถกินกาแฟก็คือบริเวณนู้นเนาะส่วนฝั่งนี้ค่ะสำหรับลานกางเต็นท์นะ จอดรถได้ค่ะ ยาวๆไปเลย ถือว่าร่มรื่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาข้ามไปฝั่งนู้นกันบ้างค่ะ และในฝั่งนี้นะคะจะเป็นสโมสรเทียนทะเลนะ นี่เดินมาก็จะเห็นมีเครื่องเล่นสำหรับน้องๆหนูๆเนาะบางคนมาแบบแคมปิ้งเป็นครอบครัวหรือจะมาพักที่นี่ก็ดีขึ้นข้างในเนี่ยเขามีบริการหลากหลายนะมีอาหารมีเครื่องดื่มมีบ้านพักหรือว่าลานกางเต็นท์นั่นเองนี่ค่ะเครื่องเล่นทั้งหมดถือว่าเยอะมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรือเป็นชิงช้าเป็นสไลเดอร์ม้าหมุนม้ากระดกอย่างนี้เยอะแยะมากรวมถึงมีที่นั่งทานอาหารนะคะซึ่งจะอยู่ใต้อาคารแบบนี้เนาะจะเป็นเก้าอี้ไม้นะ มองเห็นทะเลมีเรือยอชต์ด้วยเรียกได้ว่ามีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆเลยค่ะ แล้วจุดนี้นะคะ เป็นจุดด้านหลังร้านของสโมสรเทียนทะเลนะ เนี่ยบริเวณด้านหลัง แต่สาจะพาให้มาดูอะไร นี่เขาเขียนบอกว่าจุดชมวิวผาเทียนทะเล เขาบอกว่าห้ามเด็กขึ้นตามลำพังนะ เพราะมันอันตราย เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูว่าวิวตรงนี้จะสวยขนาดไหน โอ้เจอน้องแมวนอนหลับอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว อ๋อ เป็นบันไดขึ้นมาแบบนี้ อ๋อ ข้างบนน่ะมันจะเป็นพื้นที่ แต่เขามีที่กั้นอยู่ก็โอเคอยู่แหละ นี่ไง มีพื้นที่กั้น แบบนี้ มองเห็นวิว ภูเขา ทะเล ด้านล่างก็คือหาดทราย เห็นทั้งซ้ายและขวาเลย เรียกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ ฝั่งขวามือของสานะคะ ติดต่อสอบถามบ้านพักริมเลเนาะ หรือว่ากางเต็นท์ก็ได้นะคะ สามารถกางเต็นท์ได้บริเวณนี้ยาวไปเลยนะคะ แต่อย่าเกินต้นไม้ต้นนี้เนาะ ทั้งเส้นเลย เพราะว่าตลอดแนวเส้นตรงเนี้ย ฝั่งทางนี้จะเป็นสโมสรติดทะเลก็คือร้านอาหารของเขานั่นเองนะ นี่ค่ะ เดินเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นว่ามีต้นสนเนาะ ค่อนข้างเยอะเลย ให้ความร่มรื่นนะ มีแดดประปราย ให้ความเป็นธรรมชาติด้วย มีโคมไฟให้นะคะสำหรับบางคนที่กลัวความมืดนะ ก็จับจองพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆโคมไฟก็ได้ แล้วก็จะมีปลั๊กให้ตามจุดเขาจะเปิดเป็นตามเวลา เดินตรงมาตรงนี้ค่ะ เขาจะมีรถเข็นให้ ก็สามารถมายืมรถเข็นเนาะ เข็นไปไม่ว่าจะเป็นลานกลางเต็นท์ก็ดี บ้านพักก็ดี ซึ่งบ้านพักจะอยู่ด้านในนู้นเนาะ จุดนี้ค่ะ สำนักงานบ้านพักหาดเทียนทะเลนะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด แปด สอง แปด สาม สอง นะ ด้านหลังของสานี่สามารถมาติดต่อสอบถามราคาห้องพักเท่าไหร่พักได้กี่คน มีบริการอะไรบ้าง ลานกางเต็นท์ยังไง สามารถสอบถามได้ตรงนี้เลย เปหาดทรายตรงนี้นะคะ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ ก็สามารถเช่าปุ๊บแล้วก็เหมายาวๆไปเลย ถ้าบางคนนะ นั่งตั้งแต่เช้ายันมืดหรือว่ากางเต็นท์ก็สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้ค่ะ จุดนี้นะคะก็คือ เป็นรถเข็นที่สามารถยืมได้ สำหรับคนที่มีสัมภาระเยอะๆนะแบกเองไม่ได้เนาะกระเป๋าหลายใบหรือว่ามีลูกน้อยอะไรเงี้ยอย่างอาชีอย่างเงี้ยอย่างซนเลยเราก็สามารถยืมรถเข็นแบบนี้นะไปเข็นยกสัมภาระไปที่เต็นท์เราหรือว่าไปบ้านพักของเราก็ได้ค่ะ จุดที่ยืมรถเข็นนะก็อยู่ตรงนี้ค่ะ สำนักงานบ้านพักนะเราสามารถมายืมได้เลย และบริเวณนี้นะคะก็เป็นจุดลานกางเต็นท์ที่อยู่ใกล้หรือว่าติดริมเลเลยนะก็คือสามารถกางตรงนี้ได้เหมือนที่คนเขากางเนาะกางเสร็จแล้วก็ลงเล่นน้ำถือว่าชิลๆมากๆฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแบบโขดหินมีต้นไม้ปกคลุมค่อนข้างจะร่มรื่นนะ แล้วแต่ละจุดก็จะมีชิงช้าด้วยเป็นหย่อมๆเรียกเป็นหย่อมๆมีโต๊ะม้าหินให้นั่งกินข้าวกันได้แบบสบายๆชิลๆตลอดทางนี่ก็จะมีไฟนะเนี่ยจะเป็นโคมไฟปักๆแบบเนี้ย เห็นไหม เวลาเราเดินทางจะมีโคมไฟเป็นระยะ กลางคืนเนาะเวลาเดินจะได้แบบไม่เปลี่ยวไม่มืดจนเกินไปเนี่ยสามารถมาถ่ายรูปตามโขดหินก็ได้นะบางคนชอบ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินละ <laughs> นี่เดินตรงมาค่ะด้านในนี้จะเป็นบ้านพักรับรองหาดเทียนทะเลนะบ้านหลังแรกนะคะตรงนี้มีชื่อว่าบ้านสนทะเลนะด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีที่นั่งสามารถแคมปิ้งได้ตกปลาก็ได้นะมีระเบียงด้านบนเนาะ ราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทพักได้สองคนก็คือถ้าเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยคือบ้านเขาจะตกแต่งใหม่นิดนึงก็คือแบบรีโนเวทให้มันดูใหม่ขึ้นส่วนฝั่งนี้นะคะจะมีบ้านเตยทะเลกับบ้านเทียนทะเลนะเนี่ยสองหลังนี้เลยราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคือพักได้สองคนก็คือสไตล์บ้านอาจจะเก่านิดนึงราคาก็เลยถูกลงนะคะด้านหน้าก็จะมีที่นั่งมีชิงช้าให้มีขยะให้ทิ้งแบบนี้เลยนะคะ ส่วนบ้านหลังนี้นะคะมีชื่อว่าบ้านไซทะเลนะทางเดินขึ้นขึ้นด้านข้างเหมือนกันเลยนะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทพักได้สองคนค่ะก็จะมีระเบียงทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะหันหน้านะคะมองเห็นทั้งภูเขาทะเลแล้วก็แสงอาทิตย์ด้วยค่ะหลังต่อมานะคะสีเหลืองนี้มีชื่อว่าปอทะเลพักได้สองคนนะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทด้านหน้ามีชิงช้าทางขึ้นเหมือนกันหมดเนาะมีที่นั่งสามารถชมพระอาทิตย์ตกดินได้ด้านข้างนี้นะคะจะดูใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะมีชื่อว่าลำพูทะเลนะเป็นบ้านที่เขารีโนเวทใหม่นะคะจะเป็นกึ่งแบบไม้สีขาวข้างล่างจะเป็นสีชมพูมีระเบียงให้มีที่นั่งด้านหน้ามีชิงช้านะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทพักได้สองคนค่ะส่วนบ้านหลังนี้ดูใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะนี่มีชื่อว่าทะเลทองนะพักได้ทั้งหมดสี่คนค่ะแล้วก็ฝั่งนู้นเหมือนกันเป็นทะเลเงินก็คือมีทะเลทองกับทะเลเงินเนี่ยพักได้ทั้งหมดสี่คนราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะส่วนหลังสุดท้ายด้านในนี้นะคะจะยื่นออกมานิดนึงเนี่ยมีชื่อว่าทะเลนาคนะพักได้สี่คนเหมือนกันแต่ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเลยที่สาพาทุกคนมาดูบ้านพักที่เรียกว่า อยู่ติดริมทะเลจริงๆ ริมทะเลยังไง นี่ไง เดินพามาแบบนี้ ได้ยินเสียงคลื่นไหม คือนั่งแล้วก็มองออกมาเห็นน้ำเห็นภูเขาเนาะ แล้วก็เห็นพระอาทิตย์ตกดินถือว่าฟินมากๆเลยค่ะ
อ่า ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็กางเต็นท์เรียบร้อย ก็เรียกว่า หนึ่งหอบ
เหนื่อยมาก ไม่ต้องหนึ่งหอบแบบสิบหอบแล้วเนี่ย
<chuckles>
กว่าจะกางเต็นท์ในแต่ละที กว่าจะเลือกทำเลได้
อา
เพราะว่าเรามาในช่วงที่แบบแดดกำลังมาเลยอะ ช่วงเที่ยง
อืม
คือถ้ารีบมาเร็วเท่าไหร่มันก็จะดีตรงที่เราสามารถจับจองที่นั่ง
อา เลือกที่ได้ก่อน
จับจองอ่า ใช่ เพราะว่าจุดปลั๊กอะมันก็มีให้ แต่ถือว่าถ้าถามจาก จากที่ดูแล้วกันมันไม่ได้เยอะมากจนแบบทุกต้นไม้อะไรเงี้ยไม่ใช่
อืม
อาจจะเว้นสักสามต้น แล้วก็เว้นห่างไปอีกอะไรเงี้ย ถ้าอยู่ใกล้ปลั๊กมันก็จะดีตรงที่ว่าเราจะสามารถใช้ไฟได้ง่ายแล้วก็สะดวก
อา
หรือดวงไฟแต่ถามว่าดวงไฟอ่ะความสว่างก็ยังโอเค ถือว่ามันก็ยังไม่ได้ไกลกันมาก แล้วก็อยู่ติดกับทะเล คือเดินไม่กี่ก้าวก็จะลงเล่นน้ำเล่นหาดทรายได้อยู่แล้ว
อืม อา
นะแล้วก็ไม่ไกลห้องน้ำด้วย
ใช่ ก็ถือว่าใกล้อยู่ไม่ไกล แล้วก็ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่อาจจะแบบ <tsk> บางคนแล้วกัน อาจจะไม่ค่อยโอเค คือมันต้องเดินหน่อย เออ เดินนิดหนึ่ง หลายหาดมันอาจจะ
มันไม่สามารถจอดรถใช่ไหม
อา หลายหาดอย่าง อี โอ ดี ที่เราไปมา ก็คือจอดเข้าไปเลย แล้วก็กางปุ๊บลงได้เลย เออ แต่บางที่อย่างพวกสระบุรีอะไรก็ไม่ได้จอดติดเหมือนกันนะ บางที่ก็ต้องเดินเหมือนกัน ก็เลือกเอาแล้วกัน
มันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของแต่ละหาดเนาะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกแต่ละที่แตกต่างไม่เหมือนกัน อาจจะเด่นตรงนี้
อืม
อาจจะด้อยตรงนี้ อะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าที่นี่ก็ยังถือว่ามีรถเข็น <laughs> ที่เห็นเมื่อกี้
อืมอา ใช่ ๆ มีรถเข็นบริการหน่อย
ไม่ต้องยกเอง
อา ถ้าวันธรรมดาไม่ค่อยมีคน อย่างวันเนี้ยเรามาเนี่ยมีแค่ สอง เต็นท์ ถือว่าโล่ง
เรียกว่าเหมา เหมาหาด
เออ เหมาลานเหมาลาน
เป็นพื้นที่ส่วนตัวแบบไปเลย
แต่วันเสาร์อาทิตย์ถามเจ้าหน้าที่มา เขาบอกว่าเต็ม
โอ้แต่คำว่าเต็มนะ จะบอกว่ามันคงจะเป็นอารมณ์แบบเต็นท์ติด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 กัน มันอาจจะรู้สึกอึดอัด
อืม
นะก็ต้องรีบรีบมาจับจองหรือว่าหาช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะมา
ใช่
นอนกลางเต็นท์เอา ถ้าอยากได้ความสะดวกสบายแบบ
อา ต้องมาเร็วหน่อยจะได้หน้าหาด
ส่วนตัวจริงๆ
ไม่งั้นก็อาจจะไม่มีปลั๊ก
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้ามาช้า
อืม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 
ก็ไกลปลั๊กหน่อย เออ แล้วก็ค่าบริการ อ่า ก็คนละ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็เต็นท์อีก หนึ่งร้อย ก็คืออย่างเรามา
ก็คือนับเป็นหัว
อย่างเรามา สอง คนเนี่ย สองร้อย แล้วก็เต็นท์อีกหนึ่งก็เป็นสามร้อย
ใช่ เต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่ราคาเดียวกัน
อ่า
แล้วก็รวมกับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเลย
อืม
ซึ่งไฟฟ้าเขาจะเปิดประมาณห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปจนถึงประมาณสักเจ็ดโมงเช้า
ใช่ ห้าโมงครึ่ง อ่า อ่า
เพราะเขาคงกันเนาะกันนักท่องเที่ยวเพราะนักท่องเที่ยวเขาเข้ามา
อ่ามาใช้ไฟฟรีอะไรอย่างงี้นะ
ไม่ได้เสียค่าเข้าไม่ได้เสียค่าจอดรถคือถ้ามาท่องเที่ยวอ่ะไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว
อืม
เออ
แล้วก็วันนี้ที่มาเนี่ยหาดทรายเนี่ยไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ อันนี้คือพูดกันตรงๆ
ขยะเยอะ
มีขยะค่อนข้างเยอะ แต่น้ำเนี่ยก็ไม่ได้ขุ่นจนดำ แต่ว่าไม่ได้ใสมาก
ใช่
อืม ถือว่าก็ยังเล่นได้ เพราะว่ามีหลายๆคนเล่นอยู่ เออ เด็กๆก็ยังเล่นกัน
จริงๆเนี่ยจะบอกว่าขอความร่วมมือแล้วกันเห็นแต่ละคนน่ะซื้อของเข้ามากินเองได้ถือเข้ามาได้พอกินเสร็จแล้วชอบทิ้งให้เป็นขยะคนอื่นเขาอะต้องให้คนอื่นเขามานั่งเก็บอะไรเงี้ยเพราะบางที่อาจจะมีเขาเรียกอะไรเจ้าหน้าที่คอยเก็บแต่เนี่ยมันอยู่ในส่วนของทหารอะ
อืม เจ้าหน้าที่คอยเก็บ ที่นี่เขาก็มีคนเก็บนะแต่อาจจะเป็นช่วงเวลาอาจจะเก็บเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
มีแต่คงเก็บไม่ทันอะเออ ใช่
แล้ววันนี้เราก็เลือกสั่งอาหารนะ เลือกมาเป็นจากในสโมสรของที่หาดเทียนทะเลนี่เลย
สโมสร
ก็เป็นอาหารตามสั่ง
อืม
อ่า จริงๆเขาก็มีอาหารแบบเป็นจานๆ
มันมีหลากหลาย
ก็คือพวกปลากระพงทอดน้ำปลา อ่า กุ้งเผา หรือแบบต้มยำ อ่า แกงส้มแปะซะ มีหมดเลย ส้มตำอะไรก็มี แต่วันนี้เราเลือกสั่งเป็นอาหารตามสั่ง ก็คือเมนูแรกก็คือ
โอ้ข้าวกะเพราหมู
กะเพราหมูสับ ราคา
ราคาอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทไม่ว่าจะเป็นหมูหรือไก่ราคาเดียวกันคือห้าสิบห้า
อืม ก็ถือว่าโอเคนะ ในระดับที่แบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวใช้ได้อยู่
หรืออาจจะเป็นเพราะอยู่ในสโมสรหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
อ
มันเลยราคาดูย่อมเยาเข้าถึงง่ายราคาสุดประหยัดอะไรเงี้ย
ื ม อ่า โอเค ก็ถือว่าโอเค
อ่าข้าวไข่เจียว
ต่อมาเป็นของน้องอาชิ คือข้าวไข่เจียวสามสิบบาท
ก็เยอะเหมือนกัน เออตอนแรก
ก็เป็นไข่เจียวหมูสับนะ
ตอนแรกเห็นในเมนูก็เขียนว่าข้าวไข่เจียวก็คิดว่าไข่เจียวเปล่าๆแต่ผลสุดท้ายมาดูแล้วมันมีหมูสับด้วยเว้ย
อืม
ถือว่าสามสิบบาทแล้วหอมกรุ่น
อ่า
ได้กล่องใหญ่ใช้ได้เลย
โอเค อ่า แล้วก็อันนี้คือซื้อมาจากข้างนอกก่อนเข้ามา ก็ใครที่อยากเข้ามาเนี่ย ซื้อมาก่อนก็ได้ จะได้ไม่ต้องออกไป จะซื้อน้ำ
อ่า
ซื้อเครื่องดื่มน้ำแข็ง
เออแวะไปก่อน
หรืออะไรพวกนี้ซื้อเข้ามาเลย อาหารอะไรทำอะไรได้หมดเลย รวมถึงใครไม่อยากซื้อมาซื้อที่นี่ เครื่องดื่มมีหมดเลย มีทุกอย่าง
น้ำแข็งก็มีนะก็คือถุงเล็กอยู่ที่ยี่สิบบาทก็ใหญ่อยู่เหมือนกันประมาณนี้นะแล้วก็ถ้าเจ็ดสิบก็จะใหญ่มากเป็นถุงแบบขนาดนี้เลย
อืม อา
เป็นถุงที่เขาไม่ได้แกะแบ่งอ่ะเออมันจะมีแบบเป็นถุงหิ้วมาได้เลยนะเป็นถุงเฉพาะ
อืม อ่า และเมนูต่อมาอันนี้ซื้อมาจากข้างนอกก็คือไก่ทอดหาดใหญ่ สามสิบห้า บาท ซื้อเข้ามาเลย ส่วนอันนี้คือโครงไก่
อืม
สามสิบ บาท อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า
ใช่
มาชิมซิว่ามันเป็นยังไงบ้าง
นี่แจกอาวุธมา
อ่ะ
แจกช้อนมาก่อนช้อนกับส้อมหิวข้าวมากนะ
อื้อหือ ข้าวไข่เจียว ของน้องอาชีเนี่ย ขอแย่งกินก่อน
ก็จะหอมมากเลยอะรู้สึกว่าหอมมาก
อืม อืม อร่อย
ไงใช้ได้ไหม
เค็มกำลังดีนะ
เหรอ
ไม่เค็มไป อืม ใช้ได้ อืม อาชีน่าจะชอบ
อืมนี่ว่าทำอร่อยเราสั่งเขาเผ็ดน้อยขอ
เป็นไง
request ว่าเผ็ดน้อย
อืม กินพวกอย่างนี้ต้องเผ็ด ปกติ
เผ็ดน้อยก็มีความเผ็ดแล้วนะ
อืม อร่อย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับอ่า
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ
เมื่อคืนก็ถือว่าส่วนตัวส่วนตัวก็ถือว่าหลับสบายอยู่อืม
อืมอ้นหลับสบายแต่สาก็หลับหลับตื่นตื่นเพราะว่าอาจจะไม่คุ้นชินกับเสียงคลื่นทะเลเพราะว่ามันก็ซัดตลอดทั้งคืนนั่นแหละ นะแต่ว่าคลื่นยังไม่ค่อยแรงมากนะถ้าเทียบกับหาดก่อนหน้านี้ที่เราไปก็เป็นหาด
อืม
อี โอ ดี อันนั้นจะคลื่นแรงมากอ่า
อ่า
แล้วก็บรรยากาศยามค่ำคืน
อ่า ก็สว่าง สว่างไสว
อืม
เออ สว่างทั้งคืนเลย ใครที่แบบว่ากลัวความมืด
ใช่ อืม
ก็เหมาะ เพราะว่ามีไฟหลายจุดแล้วก็ไฟ่ค่อนข้างสว่าง
ใช อืม
แต่ก็จะมีบางจุดที่แบบว่าอาจจะเงียบๆหน่อย ก็ต้องเลยเข้าไปข้างใน
อืม
ก็จะมีไฟเป็นจุดๆ แต่อาจจะห่างหน่อย
อืม
อ่า ก็ไปนอนตรงไหนก็เลือกดู บางคนกลัวแบบแสงสว่างเกินไปนอนไม่หลับ อ่ะ ก็ไปกลางที่แบบไม่ต้องใกล้กับไฟ
อืมไม่ต้องใกล้กับคน <chuckles>
อ่าของเราเนี่ย ใกล้ไฟเลย อืม
ใช่
แล้วก็เรื่องน้ำทะเล ชายหาดก็ขยะค่อนข้างเยอะ แต่ก็เห็นมีเจ้าหน้าที่นะทหารเขามาเก็บอยู่เรื่อยๆ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าคนเนี่ยมากินแล้วก็มาทิ้งเอาไว้ไม่ยอมเก็บหรือเปล่า
อืมใช่
หรือ มันซัดมาจากหาดอื่นที่อื่น กลางทะเลซัดเข้ามาก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็ต้องดูเป็นช่วงๆไป เออ แต่น้ำเนี่ยใสนะ เออ โดยเฉพาะตอนเช้าเนี่ยลงไปเล่นกับอาชีเมื่อเช้า
อืมเช้าใสแต่เย็นๆจะขุ่นหน่อย
ใสมาก อืม
ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเย็นๆอย่างเงี้ยช่วงหัวค่ำน้ำมันจะค่อยๆแบบลด
อืม
อ่าแต่เช้าน้ำก็จะขึ้นแต่ว่าจะขึ้นไม่ได้สูงมากคือจุดที่เรานอนอ่ะหรือว่านอนกางเต็นท์ตรงเนี้ยถือว่าโอเคมันสัมผัสแบบเดินไม่กี่ก้าวก็ลงทะเลได้แล้ว
อืม
ถือว่าสะดวก
แล้วก็เรื่องห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำก็
อืม
มีไม่เยอะ ห้องอาบน้ำที่เห็นจริงๆ ถ้านับเลยนะ ห้องอาบน้ำจริงๆอ่ะจะมีสามห้อง
เป็นห้องรวมแล้วกันเออ
ห้องรวม แล้วก็จะมีห้องน้ำที่เป็นแบบ
อ่า แยกหญิงแยกชายอืม
แยกหญิงแยกชายข้างในก็จะมีห้องอาบน้ำรวมถึงสุขาให้เข้า
อ่า
อ่า ก็คือต้อง ต้องแบบว่าถ้ามากันเยอะมากๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะแออัดหน่อย
เออแบบกางเต็นท์อะเนาะ
เออ แต่วันนี้วันนี้มามีคนกางเต็นท์อยู่ประมาณสองหลัง
ใช่ <chuckles> สองหลัง
ก็เลยแบบโล่งค่อนข้างสบาย
อืม เหมือนเป็นหาดส่วนตัวอย่างที่บอกไป
ส่วนเรื่องอาหารเช้าเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีขายเลยบริเวณหาด
อืม อืม
เพราะว่าสโมสรเขาเปิดเนี่ยคือช่วง สิบโมงวันหยุด ส่วนวันธรรมดาเนี่ยจะเปิดเที่ยง
อืมโดยประมาณ
ซึ่งเรามาวันนี้วันธรรมดาก็คือยังไม่เปิด
อืม ใช่
อ่า ใครที่มาที่นี่ก็เตรียมตัวไว้ก่อน
เตรียมอุปกรณ์ของกิน
เตรียมพวกขนมปงขนมปังหรือซื้ออะไรมาทำเงี้ยทำได้เลยหรือจะออกไปซื้อก็ต้องไปนู่น
ใช่ ใช่
นอก
คือขับรถออกไปอ่ะเออไม่สามารถเดินไปได้เลย
อ่านอกหาดเลยอะ ออกไปเลยข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วกลับเข้ามาใหม่ ก็จะลำบากตรงนี้นิดนึง
อ่า
แนะนำให้เตรียมมาก่อน
ถ้าให้แนะนำนะบางคนถ้าไม่ได้เตรียมอะไรเหมือนที่สายก็ไม่ได้เตรียมอะไรเพราะว่ามีลูกเล็กเนาะก็เป็นร้านคาเฟ่ซึ่งอยู่ด้านหน้าชื่อร้านต้นแจงเขาจะเปิดบริการทุกวันเลยตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าลากยาวไปจนถึงประมาณทุ่มครึ่งอ่าในส่วนอืม
อืม อืม ก็ถือว่าเป็นที่พึ่งของเราในวันนี้
พี่พึ่ง
ซึ่งเราก็สั่งมา อันนี้คือขนมปังปิ้ง
ชุดละหกห้า
เอาไปปิ้ง แล้วก็หั่น
อืม
แล้วก็ราดนม อ่าคือแบบนี้
อืม
อ่าขอชิมเลย
ใช่แล้วก็จะในส่วนของเครื่องดื่มเนี่ยมันจะมีร้อนเริ่มต้นที่สี่สิบเย็นเริ่มต้นห้าห้าแต่ถ้าเป็นปั่นอันนี้สาเลือกเป็นปั่นเริ่มต้นที่หกสิบห้าบาทอันนี้เลือกเป็นสตรอเบอรี่ปั่นในราคาแก้วละเจ็ดสิบห้านะแล้วก็จะมีในส่วนของเบเกอรี่เป็นเค้กแต่เช้าๆอาจจะแบบไม่ค่อยมีอ่ะแบบหลงเหลงหน่อยเมื่อกี้จะเห็นอยู่แค่แบบเดียวนะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทเป็นเค้กแบบ
อืม อ่ะกินด้วยครับจะได้เล่นด้วย
เรียกอะไรนะน้ำผึ้งมะนาวอะไรสักอย่างนั่นแหละอืม
ฟัง อืม อันนี้หกสิบห้าบาทเหมือนกัน สองชิ้น
อืมชุดหกห้าอันนี้เจ็ดห้าถ้าบางคนอยากกินร้อนก็กินได้นะแก้วละสี่สิบก็ถือว่าโอเคอะ
อืมเอาไหม
ตาม ในส่วนของคาเฟ่อร่อยใช่ไหม
อร่อย กรอบ อืม
คือมันไม่ใช่ขนมปังที่เป็นแบบแผ่นๆอะนึกออกปะถ้าเป็นเรากินข้างนอกแล้วขนมปังแผ่นๆอันนี้เป็นขนมปังหัวกะโหลกเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้อืมกรอบมากวันนี้นะคะก็ขอจบทริปสองวันหนึ่งคืนนะกางเต็นท์ที่หาดเทียนทะเลจังหวัดชลบุรีนะคะหากใครยังไม่เคยมาที่นี่หรือว่าแค่มาเที่ยวอยากจะลองสัมผัสบรรยากาศแบบใกล้ชิดลองมากางเต็นท์ดูนะจะเลือกแบบการเขาเรียกกางเองก็ได้หรือจะเช่าเขาก็ได้นะชุดละห้าร้อยก็ถือว่าโอเคราคาย่อมเยาไม่ได้แบบแพงจนเกินไปแต่บ้านหลังๆก็ถือว่าถูกนะเริ่มต้นอยู่ที่แปดร้อยสองคนแล้วมันใกล้ด้วยแหละชอบตรงที่ว่ามันใกล้ใกล้แบบว่าเดินไม่กี่ก้าวก็คือลงน้ำเล่นหาดทรายอะไรได้แบบชิลมากแล้วก็แสงสว่างที่บอกโอ้โหสว่างจริงๆชอบบรรยากาศนะคะยังไงแล้ววันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะแล้วทริปหน้าเราจะพาทุกคนไปทำทริปที่ไหนอีกนะจะไปเที่ยวแบบนี้อีกหรือเปล่าห้ามพลาดค่ะวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบายยังไงก็อย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาดอันนี้สาขอเน้นย้ำนะเพราะว่าขยะเยอะมากซื้อเข้ามากินได้ยังไงก็เก็บหน่อยนะคะอย่าทำให้แบบมันเป็นขยะของสังคมเลยเนาะบ๊ายบาย
อืม
แต่อร่อยจริงอันเนี้ยแนะนำเลยมันหอมเนยมันมีเนยอืมมันกรอบมากหอมเนยนมน้ำตาล